วันนี้ป.3 จะทำการทดลองเรื่องดอกอัญชันเปลี่ยนสีค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนะลูกนะคะมีอะไรบ้างคะน้ำตาล มีอะไรคะน้ำตาล น้ำส้มสายชูทิว dropper บีเกอร์โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะคะเราจะแยกการทดลองเป็นสองชุดนะ ศึกษาทางวิทยาศาสตร์สังเกต ดอกอัญชันสิภายนอกเป็นยังไงคะ
มีสี
สีอะไรคะ
มีสี สีม่วงกับม่วงสีม่วงขาว
สีม่วงออกสีน้ำเงิน
แล้วมีอะไรสีอะไรอีก
แล้วก็สีขาว บอกว่า
อ่ะลองดมสิ
กินในปลายนะ
ใช้ให้ครบประสาทสัมผัส เป็นไงทิว รสชาติ
จืด จืด
เราดมยังไงดมเวลาดมสาร ได้กลิ่นไหม อายน้องภู อ่ะลงความเห็นเมื่อกี้ทุกคนสังเกตแล้ว ลงความเห็นเลยว่าตกลง อันไหนน้ำส้มสายชู
นี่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 
อ่ะโอเค